มาแล้วนะคะทุกคนละครใหม่ช่อง 3 ก็ไปดูกัน ช่อง 3 เปิดโผมาอีกหนึ่งผลงานใหม่ เว้าวอนรักนำโดยอแมนด้ากับการขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก ได้ร่วมงานกับสองพระเอก เด่นคุณกับเพชรธกิจ เป็นเรื่องราวของเชิญขวัญ ชีวิตของเธอเนี่ยเปรียบเสมือนนางซิน ที่มีทั้งแม่เลี้ยงใจร้าย และพี่สาวสองคนที่คอยอิจฉา นอกจากนี้ยังมีเจ้าชายถึงสองคนมาให้เธอเลือกระหว่างเจ้าชายรูปงาม กับเจ้าชายอสูร เธอจะเลือกใครก็มารอลุ้นกันในเว้าวอนรัก ซึ่งเป็นละครใหม่ของทางช่อง 3 นะคะทุกคน ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นละครเย็น และคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำละครใหม่ของทางช่อง 3 นะคะ ทุกคนถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วย ถ้าช่อง 3 เปิดโผละครมาใหม่ ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน อาจจะมีช้าบ้างแต่มาแน่นอนนะคะ ทุกคนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย